สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะหลังจากนอนพักผ่อนเนาะ ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ เอาจุ่มลงไปละแม่
มันฮ้อนเลยเนาะ
บอ
มันฮ้อนเท่าไหร่
ผสมให้อยู่ได้หรอ
<laughs>
<laughs> เอาลองดูนะคะ มีผู้แนะนำมาเนาะ บอกว่าต้มน้ำใส่ใบกัญชานะ หอมไหม หอมเนาะ แล้วก็แช่นะคะ เท้าลงไป
มันฮ้อนแม่มันฮ้อน
<laughs>
นี่ก็คนผู้เดียว ขอให้คนเอาเด้อ <laughs> ขอให้คนเอาไปวะ เอามานั่งตรงนี้ก็ดีเนาะ
เรียกไหมรถพยาบาล
โอ้ย
หรือว่าโปรเจกตึง
มันกินยาแล้วมันเป็นยังไงวะ นอนเมื่อคืนไม่หลับเลย พลิกหน้าพลิกหลังปวด ได้บรรยากาศเนาะตรงนี้เนาะ
ก็ แช่ไปเรื่อยๆนะพี่น้อง แช่เท้าใส่น้ำ ต้มกัญชานะ ใบกัญชา มันจะบรรเทาปวดหรือเปล่า
ว่าจะทำโต๊ะอีกอยู่ ไม่มีแรง
นั่งเก้าอี้แม่บอก
ไม่มีแรง
เอารับหน่อย กดบอตั้งนานนี่นะ โอ้ย เอาแม่ไปเปิดรถก่อนไปเอาของก่อน
จะเอาเสื้อไปให้ตาชาญบอก
ให้ตาชาญให้ยาย
แม่มตอยก็จะออกกอกนะครับ โอ้ ลืมแก้หัวข้อให้โจ้เลย เดี๋ยวจะแก้หัวข้อให้โจ้อีกนะฮะ วงกบห้องน้ำก็ยังไม่ได้ซ่อมแซมเลย พี่น้อง FC เอ้ย เดี๋ยวค่อยๆทำไปเนาะ
เอาไปซักเงินได้เนาะ ว่าแบกเบิดผ่านแล้ว มารับกันแน่เลยเจ๊ ไปละทีนี้ เอาดูแลตัวเอง แม่ไปธุระก่อน
เอาความทราบไปด้วย
พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ